เมื่อเวลาตี 3ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถตู้เสียหลักชนเสาไฟฟ้าเกิดเพลิงลุกไหม้บริเวณใกล้เคียงวัดห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุพบรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าคอมมิวเตอร์สีบลอนซ์เสียหลักตกข้างทางชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงจนเสาไฟฟ้าล้มลงมาทับกลางรถสายไฟขาดระโยงระยางยาวกว่า 200 เมตรทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงรีบฉีดน้ำระงับเพลิงที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องสร้างความลำบากให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก นายมานะ ภิญโญพงษ์คนขับรถตู้เล่าว่าระหว่างเดินทางกลับที่พักได้ขับมาตามเส้นทางถนนห้วยใหญ่ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมารู้ตัวอีกทีก็พบว่าเสียหลักตกลงข้างทางชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงมีเพลิงลุกไหม้ที่ด้านหน้าของตัวรถจึงรวบรวมสติวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้แบบหวุดหวิดโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดก่อนมีชาวบ้านช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ดังกล่าว ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสาเหตุอาจเกิดจากคนขับหลับในเมาสุราหรือขับฝ่าสายฝนทำให้ทัศนวิสัยในการมองไม่ดี